ทีละเรื่องทีละภาพ สารคดีมิติใหม่จากบันทึกการเดินทาง สามทศวรรษในภูมิภาคอาเซียน ของธีรภาพโลหิตกุล สายน้ำและความทรงจำ สารคดีสัญจร รำลึกการรอนแรมไปสัมผัสผู้คน สองฟากฝั่งลำน้ำนิรันดร์ อ่านโดย กิติมาภรณ์ จิตราธร หาดไม้ขาว เต่ามะเฟือง และเฒ่าทะเลใจอารี เย็นวันหนึ่งบนเกาะใหญ่แห่งทะเลอันดามัน ภาพชีวิตที่ชายหาดเบื้องหน้า ประทับรอยลงบนความทรงจำของข้าพเจ้าอย่างง่ายดาย และดูขัดแย้งกับรีสอร์ทหรู โรงแรมเลิศในราคาสูงลิบที่รายล้อมหาดเล็กๆแห่งนี้ เฒ่าทะเลร่างล่ำผิวคล้ำเข้ม บ่งบอกเพดานบินในทะเล ควบมอเตอร์ไซค์คู่ชีพ และตรงไปยังเพิงพักที่ใช้เก็บแหอวนริมหาด ยังไม่ทันจะดับเครื่อง บรรดาเจ้าตัวเล็กตัวน้อย ทั้งหมา แมว รวมไปถึงลูกไก่ฝูงใหญ่ ก็กรูกันเข้ามารายล้อม บ้างกระดิกหาง บ้างส่งเสียงร้อง และบ้างก็เข้าไปเคล้าแข้งเคลียขาประจบเจ้านายผู้อารี เฒ่าทะเลลูบหัวเจ้าตัวน้อย ขานรับอาการกระดีกระดาของพวกมัน ซึ่งความจริงไม่น่าจะมาอยู่รวมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นแมวกับหมา หมากับไก่ ปกติมาเจอกันทีไร ก็เป็นอันวงแตก แต่คงเพราะพวกมันมีชะตากรรมเดียวกัน คือต่างก็ร่อนเร่พเนจร หลงทางมาเจอเจ้านายใหม่ใจดี ก็เลยกลายเป็นมิตรกันได้อย่างน่าประหลาดใจ ท่ามกลางตึกสูงในเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศ และสังคมบริโภคที่ค่าครองชีพแพงจับไม่ติด จนดูเหมือนผู้คนที่นี่ต่างรีบกอบโกยเอาประโยชน์จากธรรมชาติให้มากที่สุด แต่ที่เพิงหลังน้อยริมหาดเล็กๆแห่งนี้ กลับมีคนที่มุ่งจะให้อย่างไม่ต้องคิดว่าจะต้องเอาคืนในภายหลัง สมบัติแซ่อิ๋ว ใครๆเรียกเขาว่าป๋าบัติ ชาวประมงแห่งเกาะภูเก็ต เกิดและเติบโตที่บ้านหาดไม้ขาว อำเภอถลาง เรียนจบ ป สี่ มีเรือหาปลาสองลำ อวนสองปาก กับร้านขายของชำเล็กๆในหมู่บ้าน แต่ร่ำรวยน้ำใจ พอจะให้ใครๆยกมือไหว้ และออกปากเรียกว่าป๋าได้อย่างไม่กระดากใจ คืนวันที่คลื่นลมสงบเงียบต้นเดือนมีนาคม ข้าพเจ้าสัญจรมาถึงเกาะใหญ่เกือบปลายสุดด้ามขวาน มาค้อมศีรษะคารวะ เฒ่าทะเลผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้อย่างเต็มใจ มิใช่เพียงเพราะเป็นผู้เอื้ออารี โอบอุ้มชีวิตน้อยๆ ที่หลงทางไร้ที่ซุกหัวนอนเท่านั้น แต่คนหาปลาธรรมดาธรรมดาคนนี้ ก็ยังมีฐานะเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์บ้านหาดไม้ขาว ผู้มานะพยายามทวนกระแส เพื่อยื้อแย่งเอาหาดไม้ขาวคืนให้เต่ามะเฟืองอีกครั้ง เต่ามะเฟืองหรือเต่าเหลี่ยมเป็นเต่าทะเล จัดเป็นเต่าชนิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และใหญ่เป็นอันดับที่สี่ในบรรดาสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดที่ยังดำรงเผ่าพันธุ์อยู่จนถึงปัจจุบัน กระดองหลังของมันมีลักษณะคล้ายกลีบลูกมะเฟือง ไข่ของมันมีขนาดใหญ่กว่าลูกปิงปอง และเป็นที่โปรดปรานของนักบริโภคไข่เต่าทะเล ด้วยเชื่อกันไปต่างๆนานาว่ามีคุณค่าทางอาหารสูง บางว่าเป็นยาอายุวัฒนะ เพราะเต่าทะเลมีอายุยืนยาวกว่า สี่ร้อย ปี บางเลยเถิดไปถึงขั้นว่าเป็นยาโป๊บำรุงสมรรถภาพทางเพศ ทั้งๆที่มีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ออกมาแล้วว่า ไข่เต่าทะเลมีคุณค่าทางโปรตีนมากกว่าไข่ไก่หนึ่งฟองเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ในพ.ศ.ที่ไข่ไก่ฟองละ ห้าสิบ สตางค์ เพดานราคาไข่เต่าทะเลอยู่ที่ฟองละเกือบ สิบ บาท ครั้นถึงยุคสมัยที่ไข่ไก่ฟองละ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ไข่เต่าทะเล ประเภทเต่าหญ้า เต่ากระ เต่าตะหนุ ในตลาดราคาฟองละ ยี่สิบห้า บาท แต่โดยเฉพาะไข่เต่ามะเฟือง พุ่งสูงถึงฟองละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเลยทีเดียว วัฒนธรรมการบริโภคไข่เต่าทะเล นับแต่อดีตจนปัจจุบันยังไม่เปลี่ยนไป ตามภัตตาคารใหญ่ๆ ยังเป็นอาหารจานเด็ด และเป็นของขวัญล้ำค่า ที่บรรดาข้าราชการชั้นผู้น้อยแถบจังหวัดภาคใต้ พึงจัดหาไปกำนันผู้ใหญ่ ในฤดูวิ่งเต้นโยกย้าย หรือขอขั้น ยิ่งนานวัน รสนิยมการกินของคนไทยบางกลุ่ม ยิ่งพิสดารพันลึกกว่าเก่า คือนอกจากกินไข่เต่าแล้ว ระยะหลังๆ ยังชอบกินเนื้อเต่ากันอีกด้วย อวนลากอวนลอยของชาวประมงที่ทำมาหากินในท้องทะเลไทย เป็นตัวการฆ่าชีวิตเต่าทะเลในแต่ละปีไม่น้อย สมัยก่อนพอมีเต่ามาติดอวน คนเรือก็มักปล่อยไป สมัยนี้จับเอามาแกงกิน หมดโอกาสที่มันจะไข่ให้กินกันทุกปีไปเลย หรือถ้าเป็นเต่ากระที่มีกระดองสวย ยังเอาไปขายให้คนทำกำไลและเครื่องประดับ สนองตัณหาวัยรุ่นขี้เห่อ ที่คิดว่าความเป็นติสหมายถึงการประดับกายให้พรุงพรังด้วยเฟอร์นิเจอร์แปลกๆ โดยไม่รู้เลยว่าจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของอีกชีวิต โรงแรมรีสอร์ทที่แย่งกันผุดขึ้นมารองรับการท่องเที่ยว ในอีกด้านหนึ่งก็เท่ากับเป็นการบีบให้อาณาเขตการวางไข่ของเต่าทะเลนับวันจะแคบลง เพราะเต่าจะขึ้นมาวางไข่ตามชายหาดปีละครั้ง โดยเฉพาะแนวหาดทรายยาวเหยียดหลายสิบกิโลเมตร ตั้งแต่เขตอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา เรื่อยลงมาจนถึงหาดไม้ขาว หาดในยาง อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เป็นแหล่งวางไข่ของเต่าทะเลที่ชุกชุมที่สุดจุดหนึ่งของทะเลไทยฝั่งอันดามัน ข้าพเจ้าตะลึงกับตัวเลขการสำรวจที่ว่า ปัจจุบันจำนวนเต่าที่ขึ้นมาวางไข่ลดปริมาณลงเหลือเพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน พูดง่ายๆว่าสมัยก่อนมีเต่ามากเป็นหลักพัน เดี๋ยวนี้หลักร้อยยังไม่ค่อยจะถึง ที่หาดไม้ขาวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีเต่ามะเฟืองขึ้นวางไข่ สิบสี่ ตัว เต่าอื่นๆอีกไม่ถึง สิบ ตัวก็นับว่าดีนักหนาแล้ว ในภาวะที่มีรีสอร์ทขนาดใหญ่ล้อมหาดเก่าแก่นี้ไว้ และในขณะที่น้ำทิ้งจากสนามบินภูเก็ตที่ห่างออกไปไม่ไกล กำลังจะทำให้หาดไม้ขาวนับวันจะหม่นคล้ำลงไปเรื่อยๆเฒ่าทะเลอย่างป๋าบัติเห็นความเปลี่ยนแปลงและเป็นไปของหาดไม้ขาวมาแต่อ้อนแต่ออก จึงเล็งเห็นความวิบัติรออยู่เบื้องหน้า แต่ประสาคนหาปลาตัวเล็กๆอย่างเขาจะทำอะไรได้ นอกจากเจอเต่าติดอวนมา ก็แกะปล่อยมันลงทะเลไป กระทั่งวันหนึ่ง เมื่อกลุ่มองค์กรอนุรักษ์สภาพแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต แวะเวียนมาดูความแปรเปลี่ยนของธรรมชาติหาดไม้ขาว แนวคิดเรื่องคืนหาดไม้ขาวให้เต่ามะเฟืองจึงก่อตัวขึ้น แล้วนับแต่นั้นเหมือนฟ้าลิขิตให้ป๋าคือผู้แบกรับภารกิจนี้ในฐานะแกนนำมวลชน ซึ่งค่อยๆก่อรูปเป็นกลุ่มอนุรักษ์บ้านหาดไม้ขาวในเวลาต่อมา เริ่มต้นจากการรณรงค์ให้เลิกกินเนื้อเต่า โดยเฉพาะในหมู่คนหาปลา หากเต่ามาติดอวน ก็ขอร้องให้ปล่อยเอาบุญ กิจกรรมสำคัญต่อมา คือจัดผ้าป่าหารายได้ ตั้งกองทุนรับซื้อไข่เต่าจากชาวบ้าน เอามาเพาะฟักเป็นตัว แล้วปล่อยมันกลับคืนสู่ท้องทะเลดังเดิม กองทุนก้อนแรกหามาได้หลายหมื่นบาท แม้จะรับซื้อได้ในราคาไม่สูงเท่าราคาในตลาด แต่ก็เร่งระดมปลุกสร้างจิตสำนึก จนลูกหาดไม้ขาวตระหนักว่า ใครเก็บไข่เต่าได้แล้ว แอบเอาไปขายในตลาด เป็นเรื่องน่าอับอาย และสมควรถูกประณาม นอกจากเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนำพาความคิดชาวหาดไม้ขาวให้เป็นหนึ่งเดียวกันในเรื่องการอนุรักษ์แล้ว ป๋ายังรับภาระเพาะฟักไข่เต่าที่รับซื้อมาด้วยตัวแกเอง โดยกั้นคอกเล็กๆไว้ริมหาด ใกล้เพิงเก็บอวนของแก อันเป็นที่เดียวกันกับบรรดาหมาแมวไร้ราก ร่อนเร่มาพึ่งใบบุญป๋าใช้ซุกหัวนอน ลูกเต่ามะเฟือง เต่ากระตัวน้อยๆ รุ่นแล้วรุ่นเล่า ถีบตัวออกจากเปลือกไข่ แล้วตะเกียกตะกายปีนขึ้นมาจากหลุมทราย พากันเดินแถวลงทะเลไป รุ่นละนับร้อยตัว ป๋าจะใจจดใจจ่อ เฝ้ามองด้วยแววตาปิติ ระคนเอ็นดูสงสาร นานวันเข้าก็อยากให้คนอื่นรับรู้ความสำเร็จนี้ด้วย ป๋าเก็บลูกเต่าไว้ในกล่องโฟม แล้วเรียกชาวบ้านมาปล่อยกันเอิกกระเริก ได้ทั้งบุญกุศลและภาพแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีคนถามป๋าว่าป๋าทำไปแล้วได้อะไร ป๋าไม่รู้ ป๋ารู้แต่ว่าทำแล้วมันสบายใจ ป๋าเปรยกับข้าพเจ้าในเย็นวันหนึ่ง หลังจากทำความรู้จักคุยกันได้ไม่กี่วัน แต่ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนนั่งคุยกับผู้เฒ่าใจอารีที่คุ้นเคยกันมานาน มันเหมือนได้ทำบุญกุศล มันได้กับใจเรา แล้วยังอนุรักษ์เต่าไว้ให้มีไปชั่วลูกชั่วหลาน แต่ก็แปลกนะคุณ ตั้งแต่หาดไม้ขาวทำบุญปล่อยเต่าตั้งแต่ปีที่แล้ว กุ้งปลามันมีเยอะขึ้น ลองไปถามชาวบ้านเอาเถอะ ป๋าเองปีที่แล้วจับปลาได้เป็นแสน แล้วใครๆก็ว่าป๋าอ้วนขึ้นจนกางเกงคับไปหมด จะเป็นเพราะสบายอกสบายใจหรือไงก็ไม่รู้นะ ใครๆในหาดไม้ขาวสังเกตเห็นว่าป๋าสมบูรณ์ขึ้นและชอบมานอนชายหาดใกล้คอกเพาะไข่เต่าของแกเกือบทุกคืน เพราะยังมีคนใจหยาบแอบมาขโมยไข่ไปขาย เล่ากันว่ามีอยู่คืนหนึ่งป๋าวิ่งไล่ขโมยไปเกือบทัน ครั้นหันมาดูที่หลุมป๋าก็ถึงกับน้ำตาซึม เพราะไข่ถูกลักขุดไปจนเกลี้ยง ป๋าครวญกับคนใกล้ชิดทั้งน้ำตาว่า อุตส่าห์เพาะไข่ไว้ในคอกอย่างทนุถนอม ดูแลมันยังกับลูกในไส้ โดยไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรสักแดงเดียว มันยังมาทำกันได้ ไอ้ปุ๋ยกับพวกมันนี่แหละตัวดี ชอบแอบคุ้ยไข่ออกมากินกัน ป๋าตีเสียไม่มีดี ป๋าเล่าพลาง ก็ลูบหัวลูกหมาตัวโปรดที่ชื่อไอ้ปุ๋ยไปพลาง ดูมันจะติดป๋ากว่าตัวอื่นๆ แต่ด้วยความที่มันอ้วนอืดอาด การอยู่ใกล้ป๋ามากๆ จึงกลายเป็นความเคราะห์ร้ายอยู่เสมอ วันก่อนพวกมันแอบกินลูกเต่าที่เพิ่งฟักออกมาได้ ป๋าไม่ทันเก็บเข้ากล่อง น้อย พวกมันงาบไปซะหลายตัว ป๋าโมโห กูหรือสู้อุตส่าห์เพาะเอาไว้ กว่าจะได้ หมาคาบไปแดกเสียนี่ ความจริงป๋าก็เห็นว่าไอ้ปุ๋ยเนี่ย มันยังไม่ทันกิน มัวแต่จดจดจ้องจ้อง แต่อีหลงไอ้สมชายมันไว พอเห็นป๋าโมโห มันก็วิ่งกันกระเจิง จับได้แต่ไอ้ปุ๋ย มันเก้งก้างเลยรับเคราะห์แทนเพื่อน ป๋าไม่รู้ละกำลังฉุน จับไอ้ปุ๋ยโยนลงทะเลเสียหลายที แต่พอสะบัดขนขึ้นจากน้ำได้ มันก็มาเดินตามป๋าต้อยต้อยต้อยเหมือนเดิม เอ็นดูมันอยู่เหมือนกันเย็นวันนั้นที่หาดเล็กๆบนเกาะใหญ่แห่งอันดามัน ภาพชีวิตเฒ่าทะเลกับสุนัขไร้ราก ประทับรอยลงบนความทรงจำข้าพเจ้าอย่างง่ายดาย มันช่างดูขัดแย้งกับรีสอร์ทหรู โรงแรมชั้นเลิศในราคาสูงลิบที่รายล้อมอยู่เสียเหลือเกิน เสียงเพลงจากอัลบั้มใหม่ของศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชั้นครู อย่างสุรชัย จันทิมาธร ดังขึ้นมาจากวิทยุทรานซิสเตอร์เล็กๆ ของลูกเรือประมงบ้านหาดไม้ขาว
เดินเดินเดินไปตามหาดทรายอันยาวเหยียด ตาคอยมองหารอยเต่ามาขึ้นบนหาด วันคืนผ่านไปไร้ร่องรอยเงียบสงบ เพลงบรรเลงเบาถึงเรื่องราวที่ผ่านมา หาดไม้ขาวเต่ามะเฟือง
ข้าพเจ้าสังเกตเห็นรอยยิ้มที่มุมปากและแววตาแห่งปิติบนใบหน้าเข้มของเฒ่าทะเลผู้เอื้ออารี
เต่ามะเฟืองตัวใหญ่ขึ้นมาไข่ที่หาดไม้ขาว ตั้งแต่ครั้งคราวที่หนุ่มสาวเขารักกัน หนุ่มสาวคู่นั้นคือพ่อแม่ของเราเอง ในปัจจุบันเมื่อตัวฉันเป็นผู้ใหญ่ มีสิ่งใหม่ๆขึ้นเบ่งบานเต็มบ้านเรา ภูเก็ต ภูเก็ต ภูเก็ต
การกลับไปเยือนป๋าบัติ ณ หาดไม้ขาว สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ธีรภาพโลหิตกุล ผู้เขียนสารคดี หาดไม้ขาว เต่ามะเฟือง และเฒ่าทะเลใจอารี เดินทางไปเยี่ยมคารวะ คุณสมบัติ แซ่อิ๋ว หรือป๋าบัติ ณ หาดไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตอีกครั้ง ในรอบ ยี่สิบห้า ปี ป๋าบัติวันนี้ในวัย เจ็ดสิบ เศษ ส่งต่อมรดกอาชีพชาวประมงให้ลูกชายออกเรือแทนได้หลายปีแล้ว โดยป๋าซึ่งสุขภาพยังแข็งแรง หันเหไปเป็นชาวสวน มีความสุขกับการดูแลผลหมากรากไม้หลายชนิด ผลผลิตที่ได้ก็นำมาจำหน่ายที่ร้านของชำของป๋าเอง โดยมีภริยาและลูกสาวช่วยกันดูแลร้าน เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ทำงานอนุรักษ์เต่ามะเฟืองแล้ว เพราะโครงการนี้ทางโรงแรมที่มาเปิดใหม่ที่หาดไม้ขาว เขาซื้อโครงการไป ตอนเขามาซื้อก็เกิดความเห็นต่างในกลุ่มอนุรักษ์ แต่สุดท้ายเขาก็ซื้อไป พอดีผมให้ลูกชายออกเลแทน ผมก็เลยไปทำสวน วันๆอยู่แต่ในสวนโน่น ในขณะที่ลูกๆของป๋าเล่าว่ายังจำได้ดีที่บางทีป๋านำไข่เต่าใส่ลังโฟมมาฟักไว้ที่บ้าน พอลูกเต่าฟักเป็นตัวพร้อมๆกัน เดินยั่วเยี้ยเต็มบ้าน จนลูกๆต้องช่วยกันเก็บแล้วนำปล่อยทะเล เป็นห้วงยามที่บ้านสนุกสนาน ยากจะลืมเลือน ส่วนวันข้างหน้า เต่ามะเฟืองจะสูญพันธุ์ไปจากหาดไม้ขาวโดยสิ้นเชิงหรือไม่ ผมไม่มีความรู้พอจะตอบได้ เพียงผมรู้ว่า อย่างน้อย ผมได้ทำหน้าที่ประธานกลุ่มอนุรักษ์เต่าหาดไม้ขาวอย่างดีที่สุดแล้ว มนแม่ย่า ดูจากพื้นผิวที่แตกลายไปทั่วทั้งลำ ไม่ต่างอะไรกับรอยเหี่ยวย่นบนผิวหนังของหญิงชรา ก็พอจะเดาได้ไม่ยากว่า เรือลำนี้รับใช้เจ้าของมานานเพียงใด ทว่าน่าแปลกใจ ร่องรอยแผ่นทองคำเปลวที่ปิดตรงหัวเรือ กลับยังเปล่งประกายวาว ราวกับเพิ่งถูกบรรจงปิดมาเมื่อวันวาน ฉันยาเรือกันรั่วปีละสองครั้ง ทุกครั้งต้องซื้อทองมาปิดหัว ปิดท้าย บูชาแม่ย่านางท่าน เหมือนเราแต่งตัวให้ท่านสวยๆ แล้วเราค้าขายก็สบายใจ ปทุม ศรีคงอยู่ ตอบข้อสงสัยของลูกค้า ขณะที่มือกำลังตักน้ำก๋วยจั๊บใส่ชาม ส่งกลิ่นหอมกรุ่น อยู่ตรงบันไดท่าน้ำ ด้านหน้าร้านขายยาจีน อื้อหยงง้วน ร้านที่เธอซื้อชุดสมุนไพรจีน ปรุงน้ำก๋วยจั๊บ นับตั้งแต่วันแรกที่ยึดอาชีพนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน จนถึงวันนี้ที่ลูกค้าพากันเรียกแม่ทุม ป้าทุม ยายทุม ด้วยอายุอานามเลยหลักเจ็ดมาแล้ว และตลาดน้ำวัดเพลงก็วายลงกลายเป็นอดีตมานานถึงราวสี่สิบปีแล้ว แต่เธอก็ยังภูมิใจที่จะเป็นแม่ค้าขายก๋วยจั๊บในเรือลำสุดท้ายของอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี มีคนมาชวนขึ้นบกไปขายในตลาด ชวนแล้วชวนอีกฉันไม่ไป ฉันขายคนเก่าๆรู้จักกันดี เจอกันก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน บางคนกินก๋วยจั๊บฉันตั้งแต่เด็กจนมีลูกมีผัวแล้วก็ยังกลับมากิน บ้านแม่ทุมเป็นเรือนแถวไม้ชายน้ำไม่ไกลจากร้านขายยาจีนเท่าใดนัก เธอพักอยู่กับสามีและลูกชายเพียงสามชีวิต กับเรือพายคู่ชีพอีกหนึ่งลำ แต่มีลูกค้าที่กินก๋วยจั๊บกันมานานจนกลายเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันไปทั่วทั้งลำคลอง ออกจากบ้านแปดโมง พอบ่ายโมงกว่าก็กลับ ขายหมดแล้วหมดเลย ไม่เคยต้องเพิ่มของหวังเพิ่มกำไร เพราะร่างกายเราจะไม่ไหว ทำแต่พออยู่พอกิน เท่านี้ก็มีความสุขแล้ว มิน่าล่ะ ใครๆถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม้อายุจะปาไปเจ็ดสิบกว่า แต่ใบหน้าแม่ยังอีกนานจึงจะเกษียณ แถมยังพายเรือกระฉับกระเฉง พอหยุดจอดท่าไหน มือหนึ่งถือถ้วย มือหนึ่งหยิบเครื่องก๋วยจั๊บใส่ อีกขาหนึ่งไพร่ขึ้นไปไขว้บันไดท่าไว้ กันเรือลอยไป ปากก็สนทนาพาทีกับลูกค้าไปพลาง หรือบางทีแม่ย่านางไม่ได้อยู่ที่ไหน หากอยู่ที่ความคิด ชีวิต และจิตใจอันงดงามของแม่ทุม เทพีศรีแม่ย่า คนนี้นี่เองหมายเหตุ เว็บไซต์ประเพณีไทย ดอทคอม อธิบายคำว่า แม่ย่านาง หรือแม่ย่านนาง เป็นคำศัพท์เฉพาะที่ใช้เรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าสถิตอยู่ประจำเรือแต่ละลำ ชาวเรือต้องบูชากราบไหว้ เพราะเชื่อว่าแม่ย่านางจะดลบันดาลให้ผู้เป็นเจ้าของเรือมีโชคลาภหรือประสบความสำเร็จตามปรารถนา โดยก่อนออกเรือทุกครั้งมักจะพูดกับแม่ย่านางว่า อย่าให้มันขัด อย่าให้มันข้อง ให้คล่อง ให้คล่อง ให้แคล้ว ให้แคล้วทุกอย่าง จับปลาหรือค้าขาย ให้สมปรารถนา จะให้รางวัลแก่แม่ย่านาง ทีละเรื่องทีละภาพ สารคดีมิติใหม่จากบันทึกการเดินทาง สามทศวรรษในภูมิภาคอาเซียน ของธีรภาพโลหิตกุล สร้างสรรค์ดนตรีโดย นิพนธ์เรียบเรียง และบุญชัย ชุนหรักโชติ